พบกับ 2 กองทุน ThaiESGX จากบลจ. Asset Plus ในยุคที่ใครๆ ก็พูดถึงความยั่งยืน หากคุณกำลังมองหาโอกาสสร้างผลตอบแทนสูง ขอแนะนำ 2 กองทุนใหม่จากบลจ. Asset Plus 1. กองทุนเปิด Asset Plus ผสมไทยเพื่อความยั่งยืนแบบพิเศษ หรือ ASP Mix Thai ESGX ลงทุนในหุ้นและตราสารหนี้ไทยที่ได้รับการยอมรับด้าน ESG ทั้ง 3 ด้าน คือสิ่งแวดล้อม Environment สังคม Social และธรรมาภิบาล Governance เหมาะกับผู้ที่ต้องการกระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ เพิ่มโอกาสรับผลตอบแทนที่ดี และลดโอกาสขาดทุน 2. กองทุนเปิด Asset Plus ปันผลหุ้นไทยเพื่อความยั่งยืนแบบพิเศษ หรือ ASPDEQ ThaiESGX ลงทุนในหุ้นที่ได้รับการยอมรับด้าน ESG และมีปันผลสูง เหมาะกับผู้ที่ต้องการลงทุนระยะยาว พร้อมรับผลตอบแทนที่เติบโตไปกับความยั่งยืน ทั้งสองกองทุนบริหารโดยทีมผู้เชี่ยวชาญการลงทุนหุ้นไทย พร้อมปรับพอร์ตตามสภาวะตลาดอย่างยืดหยุ่น พร้อมสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่เพิ่มขึ้น ด้วยวงเงินใหม่ได้ลดหย่อนภาษีเพิ่มอีกสูงสุด 300,000 บาท และสับเปลี่ยนจาก LTF สูงสุด 300,000 บาท รวมลดหย่อนสูงสุด 600,000 บาท ระยะเวลาถือครอง 5 ปีขึ้นไป นับตั้งแต่วันที่ลงทุน ยังคงสิทธิประโยชน์ทางภาษี และช่วยต่อยอดเงินลงทุนเดิม เพิ่มโอกาสเติบโตต่อในสินทรัพย์ที่ยั่งยืน IPO วันที่ 2-8 พฤษภาคม 2568 เปิดให้ลงทุนและสับเปลี่ยนได้ตั้งแต่ 13 พฤษภาคม ถึง 30 มิถุนายน 2568 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและรับหนังสือชี้ชวนได้ที่บลจ. Asset Plus โทร 02 672 1111 หรือตัวแทนสนับสนุนการขายและรับซื้อคืนหน่วยลงทุนของท่าน คำเตือน ผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน ความเสี่ยง และศึกษาสิทธิประโยชน์ทางภาษีในคู่มือการลงทุน LTF SSF RMF ThaiESG และ ThaiESGX ก่อนตัดสินใจลงทุน ตามเงื่อนไขที่กรมสรรพากรกำหนด ทั้งนี้ หากไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขการลงทุน จะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษี และจะต้องคืนสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่เคยได้รับ พร้อมชำระเงินเพิ่มและเบี้ยปรับตามที่ระบุในประมวลรัษฎากร